รวยแน่นอนเพื่อนๆ ถามตัวเองค่ะว่าอะไรคือพรสวรรค์ของเรา พรสวรรค์หรือจุดแข็ง จุดแข็งของเรา จุดแข็งในตัวเราคืออะไรนะ มารับใช้คนค่ะ จุดแข็งในการวิ่งในการออกกำลังกายในการทำอาหาร จุดแข็งค่ะ หาให้เจอ หรือลองสังเกตดูอาจจะเป็นงานอดิเรกก็ได้ แล้วเปิดเพจแล้วมาให้คุณค่าบนหน้ากล้อง โชคจะเข้าข้างนะคะ ความรวยเพื่อนๆขงจื้อท่านก็บอกนะว่าทำสิ่งที่รักแล้วจะไม่ได้ทำงานอยู่กับมัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่างมีความสุข คนสำเร็จระดับโลกนะคะ ก็จะบอกว่าให้เลือกทำสิ่งที่หัวใจอยากจะทำทำแล้วมีความสุข แม้นทำฟรีก็มีกำไร มันก็จะทำให้เรานั้นเห็นเบาะแสของความรวย ความสุขคือตามกลิ่นหัวใจเราว่าเราทำอะไรอย่างคุณหนุ่ยคุณหนุ่ยชอบพูด อยู่หน้ากล้องมีเสน่ห์นะมีคนรักสอนทำคอนเทนต์นะคะ คุณทำอะไรคุณสอนขับรถเก่ง คุณ ปลูกดอกไม้เก่ง คุณทำอาหารเก่ง คุณสอนภาษาเก่ง ออกมาทำเพจเรื่องเหล่านั้นนะคะ ให้มีความสุข คือตอบตอบตัวเองก่อนว่าตัวเองมีความสุข หรือบางคนชอบวิ่ง ชอบเล่นฟุตบอลก็ทำไปนะทำให้ต่อเนื่องค่ะเพื่อนๆ แล้วออร่าหรือพลังของคุณค่ะจะดีมากเลย แล้วคนดูเขาก็จะได้พลัง แล้วความรวยก็จะตามมา ลูกค้าจะตามมา เหมือนบางคนเนาะชอบตำส้มตำแล้วก็โชว์ หลังจากนั้นนะคะมีคนอยากทาน ถ่ายทอดออกมาให้ดี กล้องชัด แล้วก็มาตำบ่อยๆ โชว์บ่อยๆ ลงหน้าเพจ ลงสื่อทุกรายการ หรือบางคนชอบร้องเพลง ร้องไปร้องมาร้องมาร้องไป รับสอน บางคนก็ชอบสอนรำ สอนไปสอนมาสอนมาสอนไปก็ มีคนชอบแบบเราก็ดูดรายได้ ดังนั้นถามตัวเองค่ะว่าอะไรคือพรสวรรค์ ชีวิตของเราค่ะ เราเลือกเอง เราฟังหัวใจตัวเอง เราสังเกตตัวเองอยู่คนเดียวค่ะ แล้วลองสังเกตตัวเองว่าเราฟินกับอะไรมากที่สุดสิ่งนั้นแหละ ตามกลิ่นหัวใจค่ะ แล้วทำเงินกับมัน ถามตัวเองว่าเราจะทำเงินกับมันได้ยังไง แล้วใช้สื่อออนไลน์ค่ะ ตอนนี้ ฟรีค่ะ แล้วดีมาก ลูกค้ามีทั่วโลก บ๊ายบาย ฝากแชร์ด้วยค่ะ ขอให้คนมีความสุขนะคะ พรที่ให้ตัวเองนะคะ ก็คือพูดดีกับตัวเองและให้ตัวเองทำสิ่งที่รัก ที่สุด คุณจะมีความสุข ขอบคุณค่ะ ฝากแชร์ด้วยค่ะ